สวัสดีค่ะ วันนี้มิ้นจะมาทำผัดพริกแกงถั่วใส่กุ้งสดค่ะ มาชมกันเลยค่ะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะ พอน้ำมันร้อนแล้วเราก็ใส่พริกแกงลงมาผัดเลยค่ะ ผัดพริกแกงไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าพริกแกงจะหอมค่ะ ชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยแล้วแต่ชอบเลยนะคะ เดี๋ยวเราทำการผัดพริกแกงไปเรื่อยๆก่อนนะคะ จนกว่าพริกแกงหอมค่ะ เอาละค่ะพริกแกงหอมแล้วนะคะ เราทำการใส่กุ้งสดเลยค่ะ จะใส่กุ้งใส่หมูใส่ไก่อะไรก็ตามชอบใจเลยนะคะ หรือว่าจะผัดปนกันก็ได้นะคะ ใส่กุ้งใส่หมูปนกันก็อร่อยนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็ปรุงรสชาติเลยค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ ใส่น้ำตาลค่ะ แล้วก็ตามไปด้วยน้ำมันหอยนะคะ ตามไปด้วยผงนัวอีกหน่อยนึงค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ ชิมรสตามชอบเลยค่ะ พอชิมรสตามชอบเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายคือใส่ถั่วเลยค่ะ ถั่วเราจะเอาไปลวกมาก่อนนะคะ แล้วก็ มาคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็ใช้ได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดพริกแกงถั่วใส่กุ้งสด ง่ายๆค่ะ แล้วก็อร่อยด้วย เดี๋ยวไปจัดใส่จานกันเลยนะคะ